สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งหรือข้าวสามสายพันธุ์นะครับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดตองหนึ่งแล้วก็หอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะครับอายุตอนนี้สามสิบสามวันนะครับเตรียมรอการใส่ปุ๋ย นะครับอ่าข้าวเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคือเป็นช่วงที่ต้อมได้เอาน้ำอัดใส่ นะครับเตรียมตอเตรียมตัวจะหว่านปุ๋ยในเซตที่สองแต่ถ้าพี่ๆบางคนบอกเอ้ใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่สามรอบหรือสองรอบดีเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าของนาอยู่ที่ดินอยู่ที่การบำรุงข้าวถ้าแปลงนาอย่างของต้อมคือนาทำตลอด นะครับปุ๋ยหรือธาตุอาหารในดินเนี่ยน้อยน้อยก็ต้องใส่สามครั้งนะครับเพื่อกระตุ้นให้เขาโตก่อนตั้งแต่ช่วงแรกนะครับแต่ถ้านาแบบอ่าปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยใส่แค่สองรอบก็พอครับอ่าอันนี้ก็ต้องดูดูที่พื้นนาของเราด้วยนะครับว่า อ่าพื้นนาของเราเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าอ่าใส่สามรอบทุกครั้งเลยนะครับ ก็ถ้านาเราทำตลอดมันก็สมควรที่จะใส่สามครั้งนะครับที่ต้อมมองนะในฤดูกาลแถวนี้เนาะแถวบ้านต้อมเนาะแต่ส่วนใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาก็ใส่แค่สองครั้งเขาจะใส่อยู่ในช่วงสามสิบวันกับข้าวตั้งท้องอ่าเขาจะใส่กันอยู่แค่นี้ นะครับแต่ของต้อมอ่ะ สามครั้งไปเลยนะครับลองดูก่อนนะครับถ้ามันยังเขียวยังเขียวเยอะอยู่นะครับอาจจะอ่าใส่แค่สองรอบแต่เราต้องต้องบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องดูปุ๋ยด้วย นะครับคราวนี้ข้าวอ่ะเราต้องดูว่าข้าวเราตั้งท้องกี่วันแล้วเราใส่ปุ๋ยในช่วงระยะเวลากี่วัน นะครับไม่ใช่ว่าอ่าข้างเคียงใส่เท่าไหร่เราใส่เท่านั้นเลยนะครับแต่ดินไม่เหมือนกันบางทีปุ๋ยอ่ะเราใส่ยี่ห้อเดียวกันนะ ข้าวยังงามไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดินนะครับแต่ละพื้นที่อ่ะมันไม่เหมือนกัน อย่างของต้อมเนี่ยมันเป็นข้างบนเนี่ยดินเหนียว ข้างล่างปนทรายนะครับก็ก็ เราก็ต้องดูแปลงนาเราด้วยนะครับว่าการใส่ปุ๋ยฉีดยาจะเป็นยังไงนะครับแต่ ต้อมมาฉีดยาไปแล้วเดี๋ยวจะรอใส่ปุ๋ยนะครับตอนนี้ก็เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ไว้นะครับก็เดี๋ยวรอหว่านปุ๋ยแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงสำหรับเรื่องของอ่าข้าวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ นะครับอาอายุสามสิบสามวันแล้วนะครับเก็บเกี่ยวเนี่ย อ่าอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าวันนะครับประมาณนี้นะครับแต่ไอ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดเนี่ยต้อมได้สอบถามลุงเขาแล้วลุงเขาบอกจะท้องอยู่ประมาณ ห้าสิบวัน ประมาณนี้ ห้าสิบวันหกสิบ คือต้องออกหมดแล้วอะช่วงประมาณ อ่าหกสิบวันเจ็ดสิบวันอะไรประมาณนี้ครับก็ก็เดี๋ยวต้องรอคอยดูนะครับว่า อ่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันก็ต้องอยู่ที่การดูแลของเราด้วย ข้าวจะออกเร็วออกช้าอยู่ที่การดูแลนะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน นี่ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดนะครับอันนี้ตองหนึ่ง อย่างที่บอกครับบางแปลงก็ยังเขียวนวลอยู่เพราะว่าเกิดจากที่ต้อมฉีดฮอร์โมนด้วยนะครับ นี่ฉีดฮอร์โมนของลุงนะครับเป็นธาตุรองนะครับฝาเขียวที่ต้อมได้ใช้ ตอนนี้เอาน้ำลงอันล่างอยู่ นี่ครับอันล่าง แต่ก็ได้แล้วล่ะก็มันจางๆแล้วเห็นไหมมันซีดๆแล้วเพราะว่าต้อมใส่ปุ๋ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดอ่ะ นี่ได้สามสิบสามวันแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มหมดปุ๋ยนะครับแต่บางเจ้าเขาก็ยังไม่ใส่นะเห็นอ่อนๆนวลๆเขาก็ ยาวไปเรื่อยๆนะครับก็แต่ต้อมไม่ได้ดีเดี๋ยวเกิด อ่าเราฉีดยาใส่ปุ๋ยไม่ตรงกำหนดเนี่ยเดี๋ยวเวลาข้าวตั้งท้องใส่ไม่ทันขึ้นมาเดี๋ยวจะมีปัญหา นะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะข้าวสามสิบสามวันนะครับใส่ปุ๋ย สองสาม ครั้งดีนะครับก็อยู่ที่แปลงนา นะครับอยู่ที่อ่าดินของเรามีความงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ยังไงก็ต้องใส่ตามรอบนะสำหรับต้อมนะครับในฤดูกาลนี้ต้อมอ่ะ คือใส่ตามอายุข้าวแล้วก็ดูข้าวเป็นหลักนะครับดูดินด้วยถ้าเราทำนาเยอะทำนาหลายรอบก็คือเราก็ต้องบำรุงเยอะกว่าแปลงนาที่ทำปีละครั้ง นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากขยายกอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอ่าธาตุรองนะครับอ่าเคมีหรือปุ๋ยนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามอ่าทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตัวฮอร์โมนนะครับตั้งแต่ข้าวสิบห้าวันยันเก็บเกี่ยวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลุงจัดโปรไว้ให้ หนึ่งชุดฉีดได้สิบไร่นะครับลองอ่าโทรสอบถามลุงเขาได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ขอบคุณครับ